นี่นะเอาอันเพืองมาให้มานนนี่
เอาเอาคืนเอาตัวนั้นมาเอา
นี่นี่เพืองนี่
เอามา
เอาเว้ยถือว่าเป็นจังสีเนาะ ไปเร็วเร็วเร็ว ไปได้ไปหน่อยได้
ไฟไฟไฟ
สบายดีพี่น้องมันนี้อยู่กับซองบ่อ้นคือเก่า มันนี้มาเอาเพิงไผเคยเอาเพิงเดือนสิบเอ็ด จังจะเป็นจากได้ห่างเบิดแล้วว่าจักเนาะ
ใครเคยเอา
<laughs> เดือนสิบเอ็ดมันยังมีอยู่บ่หนามมันวะมีบ่จ้ะวะ
มีมีมี
มีบ่
มี
อันนี้เพิงพี่น้องเห็นบ่ข้างหลัง
โคตรโทษ
บนเฮ้ยต่ำๆหนึ่ง <laughs> เอามาห้าคนเนาะมาเอาเพิงเนี่ยพี่น้อง
นี่ เอาสองอันติ เออเอาสองอันหันแล้วดี เอาตูดไปก่อน
มาแต่มองนี้นะนี่
เดี๋ยวเบิ่งนำกันมันสิได้บ่ <laughs>
เจ้าบ่ได้มัดสมัยบ่
เดี๋ยวผู้ใช้บ่ใหม่บ่
บ่เคยเอาเพิงจักเทื่อเลยนี่
บ่แล้ว
เห็นบ่ต่ำๆหนึ่งพี่น้องอันนี้ต่ำๆฮะไอ้ตัวที่ดำๆมันแม่นได้
ยุ่นเขาเลยบ่
ยุ่นเขาหรอบ่
เพิงแล้วฮะ
บ่ได้ย่างเข้าโลดแหละ
มันอยู่ในกกกระถินเนาะ มันอยู่ในสวนมันพี่น้อง
ใหญ่
มันอยู่ในสวนมันสำปะหลังเนาะ เนี่ยมันอยู่ในสวนมันนะ
ตัวเขาก่อนเนี่ยแล้วก็ได้
เตรียมแล้วเขาจะเอาเพืองเนาะเขาจะเอาเพืองนี่
เดี๋ยวไปตัด
จูดแล้วก็เขาจะใส่ใบไม้นะให้มันเป็นอะนะ ให้มันขวัญลายเนาะคือใส่เพืองหน่อยใช่ไหมตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวคำบอกน่ะก็ซอยหมอ
ลายแล้ว
ป้าต้องมีแต่ผู้เอาคนละอันอัน เฮาบ่เอานะเฮาฮะ
เออมันคิดก่อนแล้วว่ะ
บ่ก็นั่งท้า
<coughs>
ถ่ายคลิป
คลิปก็ได้อยู่นี่ก็ได้นี่
เดี๋ยวพี่น้องในสุดท้ายเบิ่งเด้อเพิ่งเด้อ นี่นี่เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
เออก็ไปถ่ายใกล้ๆพุ่นติ
<laughs> นี่ดินี่ต่ำๆนี่เห็นบ่พี่น้อง
ฮะ บ่ทันได้เฮ็ดหยังเหี่ยวไปออกเลย
เห็นบ่ต่ำๆนี่เห็นบ่ บ่กล้าเข้าไปเลยบ่โอนกระยานเนาะบ่เคยเอาเพิงเนาะ ต่ำๆนี่พี่น้อง มากับเบาแลคือเก่า
มันเน่าเนาะแถวนี้เนาะ
เน่าแต่นั้นหั่นแหละหมองมันงามอยู่
มันเป็นน้ำฝนตกลายปะเนาะ
คน
เป็นยังไง
อ้าวสมอยาก
หากคนแต่ว่าปีร้ายมันบ่ทันละขาดคนเพราะกระดอกกระเดี่ยนี่มันอยากเบ้าได้มัน
ยุคนี้ก็ยังเหงา
หลายคนเว้าอยู่
เจอเพิ่มเเหงา
ควันมันมาลมมันมาไปพุ่นบ่
รถมันไปทางหัวนะทางเสียง
ไปแล้วเขาจูดนี่มันควันไปพุ่นเนาะ
อยู่ทางนี้แหละ
ทางนี้แหละ
ลมมันลงมา
เดือนสิบเอ็ดเพิ่งเดือนสิบเอ็ดมันมีน้ำอยู่วะ
มี
มีเนาะ
มี
อืม
เอาแม่แล้วแล้วบ่อุปกรณ์เจ้า
เอาละ
จูดพร้อมกันหรอกเข้าไปรถเด้อ
เออเข้าไปควนห่มแล้วก็ใหญ่ด้วย
เออ
บอกก็เข้าก่อน
เห็นนายป่านเขาก่อน
เพิ่งมันอยู่ในสวนมันเนาะพี่น้อง
พอเข้าปุ๊บจูดปั๊บนี่แล้วก็เข้ามาโลด
ในสวนมันต้นเนาะ
เออ
จะจิบาทเลยบ่
บ่ได้
แล้วตรง เอากระคุตรงกันได้อย่าปาดเลยเด้อเด้อ
มาห้าคนนะเนาะ มีแต่ผู้บ่เคยเอาเพิงเนาะ ตายแล้วเดี๋ยวนี้
ได้เลยก็ไปเนาะว่างเพิ่งอยู่แล้ว
ได้อยู่เอา
โอ้ยเจ็บทาเลย
เอานู่น ให้ หมอแล้วต่อก่อน
ต่อน้ำกันให้แด่ไผ่ผมบ่ไรเกินบ่ข่อยนี่เนาะเนาะ
อืม
เอาแล้ว บ่ร้ายบ่ร้ายโฟดบ่ร้ายมันจะคักหันน่ะ
ควันหลาย
เอาไปเนี่ย
ควันดิ
นะใช้ได้ไล่นะเพืองฮะหน่อย ให้มันไหม้แห้งๆ
บ่แล้ว
ต่อน้ำกันโลดไผ่เนี่ย
โลด เดี๋ยวไปทีจะเอา
โอ้
มาเลยเลยมาทางนี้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 
โหติดเลยตัวของมัน
ใช้ของเฮาบ่ทันติด
เอาเขาตีเลยตัวของ
โอ้ยมาแล้วยังทันนะมอดแล้วของเจ้าฮะ
เอาตี
หมอกับบ่สอนแล้ว
โอ้มาเรียกเขาแบบนั้นเลยก็ พี่น้อง
โอ้ตายกูตายไป
คือโคตรแท้ ยาเธอที่กูแล้วเลย
เดี๋ยวจริงหน่อย เดี๋ยวจริงจริง
หมอนี่จะติ้งติ้ง
มันขวัญมันใหม่ติดอยู่บ่วะ ติด เอาลงเอาลงเออเออเอาตั้งแล้ว
เอาเฟืองไปให้อันนั้นเนี่ย
ต่อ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  ตอนนี้ตอนนี้
มันจะมี มันจะมีว่าอะไรนะ
ตอนนี้
มันมีขีดให้
เอา มาเขามาทางคอยเมีย เขามาทางคอยพี่นี่ทางนี้
พี่น้อง
ติดแล้วบ่ติดแล้วเอาลงเอาลงเอาลง
ไอ้ควันมันเข่าติกูมีน้ำ
มามาพี่หน่อยหน่อยมาพี่
โอ้หมดแล้ว
มาพี่เฮา
หมดแล้ว
น้ำ
มาจุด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  ตั้งขึ้นนะพี่ด้วย
ให้แล้วหน่อย
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันสิย่อยใช่กันฮะ
ย่อยจะได้เลย
จุดแม่
จะได้ไฟมันสิดับดีดอกนี่ ใช้เฟืองอันหนึ่งค่ะแปลว่าหน่อยเฟืองอันหนึ่งค่ะ
เสียวขนาด
แปลได้เลย
ของคอยมอดแต่ไปจ้าเนาะ
นั่งนั่งนั่ง หมอหน่อยเล่นเลยอย่าเล่นติดเลยหน่อย
เอาเฟืองจุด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 เช็คไฟเลย
เขามาติ ที่มอดเดี๋ยวนี้ฮะ
เอาเข้าไปเอา
ไปมานอนเนี่ย
เออหาหมอหน่อยดู
นี่นี่เอาอันเฟืองมาให้มานอนนี่
เอาเอาคืนเอาตัวนี้ให้หมอหน่อยเอา
นี่นี่เฟืองนี่
เอามาเอามา
เอาเฟืองอันนี้
ใช้กระไฟ
น้ำข่อย
กาไฟน้ำพุทธพองฮะ
ปัดเลยปัดเลยเนี่ยให้จูดให้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยถือว่าเป็นจังสีเนาะ
เอาเอามันใหม่ใบนี้มันเป็นผลเนาะ
โอ้โหจูดกันได้ เอาบี้บี้เนี่ย
มึงมึงพอชีวิต
แกเอาเลยนะแกเอาตัวนี้ต้องมัดห้ามัดห้า
เกิดตัวไหน
ตายเลยเนี่ย ตาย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 
มันไม่หยานนะ
เอาคู่ไปนะไหมเอาคู่ไป
เอามา
ลุกลุกเลยนะ
เอามามา
เออให้มันลุกๆรถ
ยางมายางมายางมานำกัน ยางมายางมา
เอาคู่เลย
กูว่าแม่กูว่าแม่ปาดแม่
เนี่ยคู่คู่ไปเรื่องไปเรื่อง
เอาก็
เอาเอาคู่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 โอ้บ่
โอ้โหพี่น้องเอ้ย
เอาออกเลยด้วยเนี่ย
กูกับป่าเด้อ
คนรู้คนเราฮะ
เออให้มันเอาเลยนี่แหละ เผื่อ
เอาเอานู่น
ฮะ
มันบอกเบิดจะได้เลยนะ
ใบใหม่มันก็เป็นพี่ดึกเนาะ จนมันบ่อน
อืม
จุดจุดจุดครับ
ปาดไว้แม่จูดจูดน้ำลังเลยผมจูดก็ดี กระไผ่เด้อ
เครื่องไม่สิรถเลย
แหเครื่องยังเบิดนะ
ปาดแล้วนะ
ฮะ
ปาดแล้วนะ
หมดแล้วบ่ฮะ
ยังเลยเป่าเลยหน่อยเป่านี่เป่านี่
ฮะค่ะ
เนี่ย
ปาดตรงๆที่
มึงเนี่ย
ปาดเครื่องนึงก่อนปาดเครื่องนึงก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
หมดแล้วบ่
เออเออปาดเครื่องนึงก่อน
ปาดรถปาดรถปาดรถ
เครื่องนี้ตีหมอนี่
บ่ปาดไปรถ
มา
มาจับมา
มา
ปาดแล้วก็ไปรถเอาเร็วๆๆอยู่เห็นยังนี่เออ
จับเลย
จับใช่
จับนี่หางมันนี่
หัว
เอาแล้ว จับเอามือจับแล้วนะ จับเอารถดิ
ปาดรถเร็วๆ ไปหน่อยไปหน่อยได้
ไฟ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 
เป่าดู ไฟมันติดเลย
แม่มันแม่มันมาเร็วเร็ว
เจ๊
ไปถามนะ ไปถามนะ
อ่าใจเย็นใจเย็น
มาเอาแล้วบ่ เอาแล้ว
ห่างนะ
ใช้ตอดเลยต่อใช้ตอดใช้เลย
นี่เลย
ปลา ได้เร็ว พึ่งกับพึ่งห่างซ้ำ
อ๋อกำลังขอไฟทำบิดวิวมาก่อนบ่ได้
เอาลูกมันท่าที่มาเบิ่ง
บ่ได้คุ้มหนาเว้ย
อ๋อตรง
ทีนี้ตอนเขาไปจับห้างนี่เด้นี่นี่แค้นอีกนี่
มีแต่ลูกมันพี่น้อง บ่มีน้ำเนาะมันห่างไปละ
รถแก๊สอีกวะ
แค้นอีกนี่ต้องจับห้างเด้
โอ้
เด้มือไปจับห้าง
คือตอดหลายแท้มันคอยอยู่นำกันบ่บ่ตอด
อ๋อไฟไฟมันบ่แห้งช่วงนะ
เรียกอะไรมึง
หันแล้วเขาว่าไฟ
ไฟมันบ่แห้งแล้วมันก็
แห้งๆเด้อ ใช้เอาคุมานะไว้ใช่ละ
น้ำหมดอะไรผู้ดีวะ
บ่มี
นี่เขาปลาได้น้ำมันบ่มีคอยทิ่มเลยนะหันเลย
มันสิห่างแล้ว
อ๋อแมนบึงบังบึงบังเด้อ
เนาะ พอก็สิพบแล้วถ้าคิดในใจว่าสิอยู่ต่อบ่เนี่ยนี่เฮ้ย
ช่วยปองดิ
ไม่จะมาลายแท้
ไล่นำเข้ามาตัวหนึ่ง
อ๋อกำลังจูดชัดชัดเงยขึ้นมา เอาหัวเด้อว่ะ
<laughs> มาแล้วเราเข้าไปจุดเอาไฟบ่แห้งพอดีโอ้คันคันว่า ไฟมันแห้งเนี่ยมันก็ไปเบิดล่ะ
ปิงกิน
โอ้อันนี้นี่เหรอบ่แกกินเหรอบ่
โอ้จิปิงจิปางกินโหลด
กินหมดแล้วพอได้กินได้
อืมอืม
ตอนเละนี่วะ
อืม
บ่เพิงอันนี้ตั้งก็เพิงห่าวเนาะบ่ปอเนาะ
อืม
แม่มันหน่อยได้เพิงตัวน่ะ
ใหญ่นี่เนาะ
อันนี้แม่ใหญ่
ไหน
เพิ่งหัวสร้างอันนี้เขาว่า
เออเพิงภาษา
นี่เพิ่งสดนี่
เพิงสด
เออกระสดแรงซ้ำนี่เลย
โอ้คนจนหยาดนะแม่มาแม่มึงใหญ่มึงใหญ่
โอ้ตัวมันบางใหญ่พี่น้อง
โอ้
บ่เรามาอุ
ไอ้ยาเขียวใส่นะมีป่ะยาเขียว
เทียงนะบ่ได้เจ็บปานใดดอก
บ่เจ็บฮักไข่เด้อ
บ่เจ็บแต่มันไข้เนี่ย
เด้จะมองในกับตาโอเค
ไทย
เราจะอ้วนใส่กันละ
อ้วนเป็น
<laughs> อ้วนข้างเดียวเนาะอ้วนบ่บ่ผสมส่วน
นี่นี่กระตาขันหมาก
หมอนี่ก็อยากกันนะ
อย่ามอง
กินมึงอะ
บาดี้
อ่าแกะออกแล้วไปคั่วเนาะคือสิแซ่บเนาะ
เห็นบ่ยำ
ปิ้งไปปิ้งเบิดในรถ
คือไก่
ต้มน้ำกระเพาะกระเพาะได้ไหม
เออเนาะบีบ บีบแล้วเอามาคั่ว
ให้เลยขาดงานป้าไม่ใช่เลย
มีแต่ลูกมัน
เด็ดเดี๋ยวนะ
ปกติน้ำมันก็อยู่โอ้นี่เนาะ
ใช้ น่า
เอามาเอาไปปิ้งเนาะพี่น้องเอาปิ้งอะนะ ลูกมัน นี่
จะมาตะเกียงไม่ใหญ่ตัวนั้น
เอาปิ้งแล้วจะกิน ก็สิแซ่บอยู่เด้อ นี่เอาปิ้งใส่ไฟ
ไปแม่คือไปกินเขาไปลูกไป
นี่นี่กินของ
ปีนก็ไปให้มันเย็นมาเนี่ยทั้ง
เดี๋ยวเราครึ่งๆนะ โอ้สีสันมันได้อยู่ได้เนาะ มันก็น่ากินอยู่ได้นี่ เสียดายว่ามีน้ำมันเนาะมีแต่ลูกมัน มันเดือนสิบเอ็ดแล้วมันห่างแล้ว เอาปีงมาแล้วเนาะ
เกี่ยวเขานั่น ไหนบ่ได้อันน่ะ เกี่ยวหามา
ปีงแล้วกินแบบนี้เลย
มาแน่น่ะจะมาว่า
มันก็บ่อยากสุกปานใดเนาะ
เรียนเมื่อเขา
บ่หวานบ่หยังพอดีเลย
เมื่อใช้
ถ้าว่าเขามีน้ำมันเนาะเอาน้ำมันใส่หรือว่าเอาปิ้งแล้วเอาน้ำมันจำ กิน
ชารถอันนั้นเด้
จะไม่ได้ใส่หมวกป่ะ ก็กูไปลงมาบ่อนเนาะ
เด้โดดน้ำปไป
เออ
จะใส่จะใส่หมวกเสือแล้ว
หน้าอันแรก
ไปแล้วมันเขามาทางผิด
เขาทั้งหนาแล้ว
ก็ยืดเรายางได้เติบ
ยังแล้ว
แต่เรามันบ่ไข่
ไม่พอดมาเอา
โอ้ย
ต้นทานเบื่อเบียด
เจ็บสาวตาเดือน
เราไปแล้วเสียไปมา
ไปใส่ไป ไปไม่น้ำไฟก็ไป
เออเมื่อละเจาะ
มีแต่ผู้นั่งกินเพิ่งเนาะ กินลูกมัน
ถามเบิ่งแค่นั้นแหละ
หาถามมึงอีเดียว่ามันเอารถไฟออกมา
ออกมา
อืม
ใช้โทรศัพท์
ก็ไปอู้นิ้งน้ำข่อย
มา
ใช่เพื่อนตั้งหลังเลยไม่อู่นะ
เออก็ไฟเอา
มันครับ
ไม่ได้เอานะ
ป้าผมแล้วใจเย็นผมแล้วจะไปเอา ใช้
ล้าล้า
ใช้กับ
ไปไปกินน่าจะพอนะ
แกะกินบ่ฮะ
มาอีแดงผัว
ยำเลยทางไงแม่
นั่งอันนั้นเนาะ
เอิ้นก็นักเติมแล้ว
ฮะ
กินนะ
ยำเขายำกินแต่น้ำมัน ฮะแล้วก็คายทิมเนาะ
จะกระทาย ตายนั่งกินน้ำก็เห็นวะ
ยำพี่น้องอย่าเบิ่งน้ำ
แกเป็นตัวจะย่ำได้กี่เบิด
พอดีนะเพิ่งบ่ตอด <laughs> เดี๋ยวบอกพอแห้งเนาะ
โชคดีว่าสิมันบ่ตอดจะก็ว่าสิตีโชคดีโชคดีเพิ่งบ่ตอดว่าสิ
อืม
จะบ่ปองแล้วบ่โชคดี นั่งตะ
นำแค้นนำค้ากับว่าเว้ย
แก๊สเขาแดงคือบ่กินค่ะ
อืมก็บ่กินนี่ กินกินจะเป็นจะได
เรียกก็ไผ่แม่เพราะว่า
อยู่นอกแม่แม่มันแห้งลายอยู่นอกไปอยู่นอกนี่แม่มันที่เข้ามา และหมู่เนี่ยมีประสบการณ์
เบิ่งโดนตอดอยู่ใช่ละเจ้าฮะ ใช่แล้ว <laughs> เพิ่งเพิ่งตอด <laughs> แล้วใช่อันอันต่อใช่อันหนึ่งฮะ ถอดแขน สองบาทมันจัดไปแล้วบัดนี้ <laughs> แม่มันคงมันหลายเนาะ หลังจากเขากินเพิ่งแล้วเขาไปเกี่ยวเข่าต่อพี่น้อง <laughs> เกี่ยวเข่าต่อตอนแรง
เพิ่งว่ามีน้ำ
เพิ่งกับมีแต่ลูกมัน
หวาน
เกี่ยวเข่าซอย ลุงโหยเนาะ ซอยลุง <laughs> เอาจบตรงนี้แล้วพี่น้องฝาก กดไลค์เด้อ
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ <laughs> บรรยากาศบ้านเฮาฮอดฤดูแล้งนะพี่น้อง เฮาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็ ฤดูหนาวเข้ามาเนาะเริ่มหนาวแล้วเดี๋ยวนี้ก็ได้อยู่บ้านเฮา
เห็นบ่ขีบลูกชายคอย
ฮะ
ขีบบักเสะสด
อืม
ปลาโตอันเด้ตอนทายอยู่หน้าประตูฮะมันอยู่หน้าประตูบ้าน
<laughs> เอาละ เอาสวัสดีพี่น้องบ๊ายบาย